เช้าวันพฤหัสบดีวันนี้นะคะ คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการค่ะ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก คนที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้นะคะ รับชมจากพื้นที่ไหนอย่างไรนะคะ ส่งข้อมูลเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยทันทีนะคะ โอเคนะคะ คุณสุทธิพงศ์สวัสดีค่ะ เราจะเริ่มต้นกันสำหรับรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันพฤหัสวันนี้ที่นี่เลยนะคะสำหรับแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับแผนที่อากาศผิวพื้นนะครับก็ยังคงเห็นร่องมรสุมนะครับพาดผ่านบริเวณของภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้ทำให้แถวบริเวณของภาคกลางภาคเฉียงเหนือตอนล่างถึงภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็ยังคงมีลักษณะของฝนที่ตกยังชุกอยู่นะครับ ตัวพายุนี้ครับ depression นะครับสองตัวนี้ก็ยังไม่มีผลกระทบโดยตรงกับลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือนิดหน่อยนะครับทางประเทศจีนตอนใต้นะครับหรือไต้หวันนั่นเองนะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเวลาล่าสุดนะครับ เราคงเห็นว่าเมฆนะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งบริเวณของภาคใต้เองนะครับแล้วก็ทะเลอันดามันแล้วก็ทะเลอ่าวไทยนะครับค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับ
ค่ะ ท่านรองสำริดสวัสดีค่ะ คุณอะไรนะคะมาคุณมาหมีเหรอคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ เราไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับก็ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับปกคลุมบริเวณของประเทศพม่านะครับแล้วก็ทางบริเวณของจังหวัดระนองนะครับชุมพรแล้วก็รวมถึงเล็กๆน้อยๆนะครับบริเวณของเกาะสมุยนะครับหรือว่าสุราษฎร์ธานีเล็กน้อยนะครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกค่อนข้างจะเหนือนิดหน่อยครับ
มีเสียงสะท้อนทั้งสองฝั่งเลยค่ะ คุณธิติพลรบกวนฝาก ฝากปิดเสียงโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ เผื่อว่าจะได้ไม่สะท้อน โอเค
ครับ
นะคะ
แล้วครับ
โอเคนะคะ เราไปต่อกันที่นะคะ ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ครับวันนี้ฝนเยอะตั้งแต่เช้าเลยนะครับมีฝนเล็กน้อยถึงกำลังปานกลางแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองบางกลุ่มนะครับปกคลุมบริเวณของทางกระบี่นะครับทางตรังสตูลนะครับค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีโน้มเคลื่อนตัวมาในในเช้านี้ครับแถวบริเวณของจังหวัดสงขลานะครับในพื้นที่ของอำเภอสะเดานะครับแถวคลองไหโกงนะครับนาทวีสบายย้อยนะครับ
ตอนนี้
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ เชิญค่ะ
นะครับอีกกลุ่มครับจากจังหวัดตรังนะครับผ่านพัทลุงมาแล้วก็เคลื่อนตัวในบริเวณของเข้าสู่สทิงพระนะครับบริเวณอำเภอสทิงพระนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นตอนบนนะครับสุราษฎร์นะครับเคลื่อนตัวไปทางแถวขนมครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เสียงของคุณ ทิติพลยังมีเสียงสะท้อนอีกไหมคะคุณธนพรแล้วก็เสียงพี่ยังมีเสียงสะท้อนอยู่อีกไหมรบกวนแจ้งข้อมูลเข้ามานิดนึงนะคะส่วนคนที่ชมไลฟ์อยู่ในแพลตฟอร์มเดิมรบกวนส่ง message มาบอกสุภาวดีนิดนึงด้วยนะคะคุณอวยชัยชัยบุรีสุราษฎร์ฝนตกเล็กน้อยวันนี้มีฝนมากไหมครับรอกันแป๊บหนึ่งนะคะคุณอวยชัยคุณอวยชัยเสียงมีเสียงสะท้อนไหมคะเสียงก้องหรือเปล่ารบกวนคุณอวยชัยแจ้งข้อมูลเข้ามานิดนึงไม่มีทางคุณทิติพลแสดงว่ามีทางพี่เหรอคะ อ่ามีทางพี่นะคะเดี๋ยวพี่ปรับ โอเคพี่ปรับลงไปอีกนิดนึงแล้วนะคะลองลองลองฟังดูอีกรอบนึงค่ะต่อกันเลยค่ะคุณทิติพลคะสำหรับ อของพี่ยังมีอยู่ โอเค คุณทิติพลภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับยังมีฝนในหลายพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งนะครับก็ตอนนี้เน้นทางตอนบนนะครับแล้วก็ตอนล่างนะครับก็จะมีเพชรบุรีนะครับประจวบชุมพรสุราษฎร์นะครับที่เจอ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แล้วก็บริเวณของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับปัตตานียะลานราธิวาสนะครับฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วน นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลานะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนอุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ค่ะตอนนี้ยังมีเสียงสะท้อนจากฝั่งพี่อยู่อีกไหมคะรบกวนแจ้งข้อมูลเข้ามานิดนึงค่ะตอนนี้ทำไมเสียงพี่ดูเหมือนว่าไมค์พี่จะไม่ออกแล้วโอเค ออกไหมคะตอนนี้เสียงไมค์เสียงไมค์ออกตามปกติแล้วนะคะโอเคนะคะยังมีเสียงสะท้อนคือถ้าเกิดปิดเนี่ยเสียงดีเจก็จะไม่ออกเลยก็เลยงงๆอยู่ถ้าเปิดปิดแบบนี้เสียงออกไหมคะ
ออก ออกแล้วครับ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเค
ครับออกแล้วครับ
ได้ยินนะคะ
ออกแล้วครับ
อ่าโอเค
ได้ยินครับ
ได้ยินนะคะโอเคตอบคำถามคุณอวยชัยเสียงชัดอ่าฝั่ง แพลตฟอร์มเดิมอะค่ะคุณทิติพลเสียงจะชัดไม่ก้องนะคะชัยบุรีสุราษฎร์วันนี้มีฝนมากไหมครับและคุณอเนกพริกไทยถามมาจากคุณพินสุราษฎร์อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับชัยบุรีนะครับช่วงเช้าจะมีฝนเล็กน้อยเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงทางหลังเที่ยงไปนะครับส่วนคุณในพริกไทยแถวคุณพินใช่ไหมครับคุณพินก็จะมีฝนในช่วงเช้านะครับเล็กน้อยแล้วก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงหลังเที่ยงเป็นต้นไปเช่นกันครับ
ค่ะโอเคนะคะเราไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาสำหรับในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับจังหวัดสงขลาเองนะครับก็มีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นพื้นที่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับที่ติดกับจังหวัด สตูลนะครับและชายแดนมาเลเซียนะครับอย่างเช่นรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งสะเดานาทวีครับจะมีฝนตั้งแต่เช้าเลยครับ
ค่ะนะคะอำเภอเมืองวันนี้เป็นยังไงคะคุณทิติพล
อำเภอเมืองก็ครึ้มๆนะครับแต่ว่าคาดว่าฝนจะเข้ามาในสักประมาณช่วงอ่าหลังเที่ยงไปถึงมาตอนเย็นนะครับส่วนใหญ่ประมาณตอนช่วงเย็นๆครับ
อืม อือฮึส่วนอำเภอหาดใหญ่จะครึ้มไปตลอดทั้งวันเหมือนเดิมไหมคะตอนนี้ครึ้มมากเลยค่ะ
ครึ้มแล้วก็จะมีฝนบางช่วงครับ
มีฝนบางช่วงใช่ไหมคะ แล้วโอกาสวันนี้จะเจอแดดนี้ไม่มีเลยเหรอคะแทบไม่มีเลย
ใช่ครับ คือคืออาจจะมีแดดแต่ว่าเป็นแดดไม่แรงมากครับวันนี้ครับก็สบายๆมากกว่า
อ๋อ อ๋อโอเคนะคะคุณซีเคนลาชเรือสวัสดีค่ะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่ชมอยู่ในช่องอ่าแพลตฟอร์มใหม่นะคะเสียงมันอาจจะสะท้อนต้องขออภัยเพราะว่าตอนนี้ปิดพยายามที่จะปิดทุกอย่างแล้วแล้วถ้าเกิดว่าปิดมากไปกว่านี้เนี่ยเสียงมันก็จะไม่ on air วิทยุแล้วก็คนที่ฟังออนไลน์ก็จะไม่ได้ยินเสียงด้วยเพราะตอนนี้ volume ปิดลงไปเยอะมากแล้วนะคะขออภัยจริงๆค่ะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
อุณหภูมิสูงสุดภาคใต้วัดได้ที่ สามสิบสี่จุดเก้า องศาเซลเซียสที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะต่อกันที่นะคะรายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ
ค่ะโอเคนะคะปิดท้ายปริมาณฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ
ครับอ่าปริมาณฝนนะครับก็กระจายตัวดีนะครับทั้งตอนบนตอนกลางตอนล่างนะครับเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้จนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับกระจายทั่วเลยนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับเมื่อวานช่วงเย็นฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เยอะใช่ ใช่ไหมคะเมื่อวานอำเภอเมืองสงขลาฝนเยอะอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
แล้วเป็นช่วงช่วงเลิกงานพอดีเลยหรือเปล่าคะคุณธิติพล
ใช่ครับ ใช่ครับช่วงเลิกงานประมาณสี่ห้าโมงพอดีครับ
โอ้โห การจราจรไม่ต้องพูดถึงเลย
แต่เป็นกลุ่มเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันเหมือนตกอยู่ที่เดียว
ตกเฉพาะเฉพาะกลุ่มใช่ไหมเฉพาะที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเคนะคะก็เมื่อวานอำเภอเมืองก็ชุ่มฉ่ำเมื่อวานหาดใหญ่ก็ครึ้มนะคะก็ครึ้มเอ่อก็คือมันตกแล้วแหละแต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็หายไปอะค่ะคุณธิติพลเมื่อวานที่หาดใหญ่นะคะ
ครับใช่
เออเป็นประมาณ
อาจจะมาแบบโปรยๆไม่ได้เยอะมากครับอาจจะมีบางพื้นที่จะมาอ่าแผ่กระจายไปถึงหาดใหญ่บ้างในบางบางแห่งครับ
ไม่ได้เยอะมากใช่ อืมอืมฮึโอเค ขอบคุณมากเลยนะคะโอเคทิ้งท้ายรายงานพยากรณ์อากาศในวันนี้เอ๊ะเมื่อกี้เราตอบคำถามทางระโนดหัวไซให้น้องซาเนียหรือยังคะคุณธิติพล
ยังครับก็หัวไซเหมือนเดิมนะครับฝนก็จะไปช่วงใกล้ๆเย็นนะครับอาจจะเป็นติดช่วงเย็นอาจจะมีช่วงเช้าที่ผ่านมาเล็กน้อยด้วยนะครับในบางแห่งอาจจะมีตกบ้างนะครับแต่ว่าจะเป็นลักษณะครึ้มๆอย่างนี้ทั้งวันนะครับแล้วก็อ่าจะมีอีกทีประมาณช่วงเย็นๆครับใกล้เย็นประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงครับ
อืม อืมเห็นไหมพอดีเลยน้องซาเนียทวงเข้ามาพอดีเลยว่าแล้วฝนจะหนักขนาดไหนลมจะแรงไหมคะ
ก็ช่วงนี้ก็มรสุมนะครับก็มีกำลังแรงขึ้นนะจะมีอ่าบางช่วงที่ฝนเข้าอะครับฝนเข้าอาจจะแรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
อืม โอเคนะคะอ่าตอบคำถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าโอเค วันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงทั้งสองฝั่งอ่าวไทยและอันดามันเป็นยังไงบ้างคะคุณทิติพล
ครับถ้าเป็นทางฝั่งอันดามันคลื่นจะสูงกว่านะครับแล้วก็ทางตอนบนของอันดามันตอนบนเนี่ยก็จะสูงกว่าอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับส่วนตอนล่างภูเก็ตลงมาอยู่ที่อ่าหนึ่งสองเมตรครับส่วนทางฝั่งของอ่าวไทยอยู่ที่หนึ่งสองเมตรเช่นกันครับ
ค่ะ ก็หวังว่าคนที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศอยู่ในช่วงชั่วโมงนี้ แล้วก็ในเช้าวันนี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กำลังชมไลฟ์อยู่ในเช้าวันนี้นะคะ นี่คือรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กันยายน คุณทิติพลศรีตรัตน์ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการ รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ คุณทิติพล
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องเสนียด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศทุกๆเช้า แล้วก็ทุกๆวันนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็ขอบคุณนะคะ ในฝั่งของคนที่ชมไลฟ์อยู่ในช่องทางแพลตฟอร์มเดิมด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมพูดคุยทั้งคุณอเนก ทั้งคุณอวยชัยนะคะสำหรับในเช้าวันนี้ที่นี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ หาดใหญ่ค่ะ เราเจอกันสำหรับในชั่วโมงนี้สุภาวดี คำพิรานนท์จัดรายการสดอยู่ในช่วงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไปสนับสนุนโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ ลูกทุ่ง Indy อินทุกเพลง อินทุกวัน
ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่ง Indy ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่